การผจญภัย ของปีน็อกกีโอ บทที่ 8 มีอยู่ชั่วขณะหนึ่งของการไล่ล่าอันดุเดือดนี้ ที่ปีน็อกกีโอรู้สึกว่าตนคงจะแพ้แน่แล้ว เพราะว่าอาดิโดโล หมาตำรวจตัวนี้นะเกือบจะจับเขาได้อยู่รอมร่อ เจ้าหุ่นไม้ได้ยินเสียงสัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวตัวนั้นหอบหายใจรดต้นคอเขาอยู่ห่างออกไปไม่กี่นิ้ว และถึงขั้นรู้สึกถึงลมหายใจร้อนเผาของมันได้เลยด้วยซ้ำโชคดีที่ตอนนี้เขาอยู่ใกล้ชายหาดแล้วและทะเลก็ห่างออกไปไม่กี่ก้าว ทันทีที่ถึงชายหาดหุ่นไม้ก็กระโดดตัวลอยเหมือนกบลงไปอยู่ในน้ำ อาริโดโลพยายามหยุดแต่เนื่องจากมันวิ่งมาเร็วมากจึงพลัดตกน้ำเช่นกัน โชคร้ายที่มันว่ายน้ำไม่เป็น ได้แต่ใช้อุ้งตีนตะกุยน้ำแบบไม่คิดชีวิตพยายามชูจมูกขึ้นเหนือน้ำแต่ยิ่งพยายามมันก็ยิ่งจมลงสู่เบื้องล่าง พอทะลึ่งพรวดขึ้นเหนือผิวน้ำอีกครั้งตาของมันก็แทบถลนออกนอกเป้า มันส่งเสียงเห่า ฮึ่มฮึ่มฉันจะจมแล้วฉันจะจมแล้ว งั้นก็จมซะสิปีน็อกกีโอตอบ ตอนนี้เขาอยู่ไกลออกไปอีกและปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง เนื่องจากเขาเป็นไม้เขาจึงลอยน้ำได้อย่างสบาย ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยปีน็อกกีโอช่วยชีวิตฉันทีโอ้ยโอ้ย พอได้ยินเสียงร้องอย่างสิ้นหวังเช่นนั้น หุ่นไม้ซึ่งแท้จริงแล้วมีจิตใจเมตตาก็นึกสงสารจึงหันไปบอกหมาตัวนั้นว่า ถ้าฉันช่วยชีวิตนายสัญญาได้ไหมว่าจะไม่ตามรังควานฉันหรือวิ่งไล่ฉันอีก ฉันสัญญาฉันสัญญาเร็วเข้าขอร้องละ ถ้าขืนช้ากว่านี้อีกอึดใจเดียวฉันต้องขาดใจตายแน่ๆ ปีน็อกกีโอยังลังเล แต่แล้วก็จำที่พ่อเคยสอนไว้ว่าทำดีไว้ไม่มีวันสูญเปล่า เขาจึงว่ายน้ำเข้าไปหาอาลีโดโลก่อนจะใช้มือทั้งสองข้างจับหางมันไว้แล้วดึงมันขึ้นไปบนหาดแห้งๆอย่างปลอดภัย หมาผู้น่าสงสารลุกขึ้นยืนไม่ไหวเพราะมันเผลอกลืนน้ำเข้าไปเต็มท้อง จนบวมเหมือนลูกโป่งใบใหญ่ หุ่นไม้เห็นดังนั้นแต่ก็ยังไม่ไว้ใจมัน จึงกระโดดกลับลงไปในทะเลอีกครั้งเพื่อความปลอดภัย ขณะว่ายน้ำห่างออกไปเขาก็ร้องบอกเพื่อนที่เขาช่วยชีวิตไว้ ลาก่อนอาลีโดโลขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยฝากความคิดถึงคนที่บ้านด้วย ลาก่อนปีน็อกกีโอ เจ้าหมาตอบ ขอบคุณพันครั้งเลยที่ช่วยชีวิตฉันไว้ นายมีน้ำใจกับฉันมาก และในโลกนี้การทำดีสมควรได้สิ่งดีๆตอบแทน เมื่อไหร่ที่นายต้องการฉัน ฉันจะไม่ลืมนาย ปินอคกิโอว่ายน้ำต่อไป พยายามอยู่ใกล้ชายฝั่งเข้าไว้ ในที่สุดเขาก็คิดว่าอยู่ในระยะปลอดภัยแล้ว พอกวาดตามองไปรอบๆชายหาด ก็เห็นถ้ำแห่งหนึ่งตั้งอยู่ตรงเชิงผา มีควันพวยพุ่งเป็นสายยาวออกมาจากปากถ้ำ ในถ้ำนั้นต้องมีกองไฟแน่ๆ เขาพูดคนเดียว เยี่ยมไปเลย จะได้ผิงไฟให้ตัวแห้ง แล้วต่อจากนั้นล่ะ ต่อจากนั้น เดี๋ยวค่อยคิดอีกที พอตัดสินใจได้ดังนั้น เขาก็ว่ายเข้าไปใกล้เชิงผา ขณะที่หุ่นไม้กำลังจะขึ้นจากน้ำนั่นเอง เขาก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนขึ้นจากใต้น้ำแล้วยกเขาขึ้นบนชายหาด เขาพยายามจะหนี แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เขาต้องประหลาดใจอย่างหนัก เมื่อรู้ว่าตัวติดอยู่ในอวนใหญ่ท่ามกลางฝูงปลาสารพัดรูปร่าง และขนาดจำนวนมหาศาลที่พลิกตัวและกระโดดไปมาราวกับเสียสติกันไปหมดแล้ว แล้วในทันใดนั้นเอง ปินอคกิโอก็เห็นชาวประมงหน้าตาอัปลักษณ์ราวกับอสูรกายทะเลเดินออกมาจากในถ้ำ บนหัวแทนที่จะมีเส้นผมปกคลุม กลับกลายเป็นพุ่มไม้ใบเขียวแน่นขนาด เขามีผิวกายสีเขียว ดวงตาสีเขียว และเคราซึ่งยาวจรดพื้นก็มีสีเขียวเช่นกัน ดูคล้ายกิ้งก่าสีเขียวตัวมหึมาที่ยืนด้วยสองขาหลังไม่มีผิด ชาวประมงลากอวนขึ้นมาจากทะเล แล้วร้องตะโกนอย่างยินดีปรีดา โอ้ ขอบคุณสวรรค์ วันนี้จะได้กินปลาให้อร่อยไปเลย โชคดีนะที่ฉันไม่ใช่ปลา ปินอคกิโอพูดคนเดียว ใจชื้นขึ้นเล็กน้อย ชาวประมงลากอวนที่มีปลาติดอยู่มากมายเข้าไปในถ้ำที่ทั้งมืดและมีควันโขมง ตรงกลางถ้ำมีกระทะใบใหญ่ตั้งไฟอยู่ น้ำมันเดือดพล่านส่งกลิ่นฉุนจนแทบหายใจไม่ออก เอาล่ะ มาดูสิว่าได้ปลาอะไรมาบ้าง ชาวประมงตัวเขียวพูดก่อนจะล้วงมือใหญ่ไม่สมส่วนเหมือนไม้พายของคนทำขนมอบเข้าไปในอวนแล้วคว้าปลากระบอกมากำหนึ่ง ปลากระบอกพวกนี้ต้องอร่อยแน่ เขาพูดขณะมองปลาในมือแล้วก็ก้มลงดมกลิ่นอย่างวาดหวัง ก่อนโยนลงในชามเปล่าๆที่ไม่ได้ใส่น้ำไว้ เขาทำแบบนี้อีกหลายครั้งขณะล้วงปลาออกมาก็น้ำลายสอพูดพลางก็ยิ้มยิ้มย่องว่า ปลาคอดพวกนี้ต้องรสเลิศแน่ๆปลาซาดีนพวกนี้ก็อร่อยล้ำ ปลาลิ้นหมาพวกนั้นก็ถูกปากดี ปูนี่ก็เยี่ยมปลากระตักพวกนี้ก็ดี ปลาทั้งหลายที่เขาพูดถึง ปลาคอดปลาซาดีนปลาลิ้นหมา ปูและปลากระตัก ล้วนลงไปกองอยู่ในชามใบใหญ่เป็นเพื่อนปลากระบอก เหลือเพียงปีน็อกกิโออยู่ในอวนเป็นคนสุดท้าย พอชาวประมงดึงหุ่นไม้ออกมา ดวงตาสีเขียวของเขาก็เบิกโพลงเขาร้องขึ้นอย่างหวาดหวาดว่า นี่ปลาอะไรนะข้าไม่เคยลิ้มรสปลาหน้าตาแบบนี้มาก่อนเลย หลังจากมองหุ่นไม้อย่างถี่ถ้วนอยู่หลายครั้งเขาก็สรุปว่า อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะต้องเป็นปูแน่ๆ ปีน็อกกิโอเจ็บใจที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นปูจึงพูดเสียงขุ่นขึ้นว่า ลุงนึกยังไงถึงหาว่าผมเป็นปู ลุงดูดีๆสิผมจะบอกให้นะผมเป็นหุ่นต่างหากล่ะ หุ่นเหรอ ชาวประมงพูด ความจริงข้าก็ไม่เคยเห็นปลาหุ่นซะด้วยสิ ดีซะอีกข้าจะได้กินให้หนำใจไปเลย กินผมเนี่ยนะ ทำไมลุงไม่เข้าใจล่ะว่าผมไม่ใช่ปลาไม่เห็นเหรอผมพูดได้ แล้วก็ใช้เหตุใช้ผลได้เหมือนลุงน่ะ ก็จริง ชาวประมงตอบ เอาล่ะในเมื่อข้าเข้าใจแล้วว่าแกเป็นปลาพูดได้และใช้เหตุใช้ผลได้เหมือนกันข้าก็จะปฏิบัติต่อแกอย่างเห็นอกเห็นใจที่สุดแล้วกัน ยังไงเหรอครับ เพื่อแสดงถึงมิตรภาพและความเห็นอกเห็นใจเป็นพิเศษ ข้าจะให้แกเลือกเองละกันว่าอยากให้ปรุงรสแบบไหน อยากให้ทอดในน้ำมันหรือว่าเคี่ยวซอสมะเขือเทศดีล่ะ อ๋อ ถ้าให้เลือกผมอยากได้อิสรภาพของผมคืนและกลับบ้านมากกว่า ปีน็อกกิโอร้องบอก พูดเป็นเล่น คิดได้ยังไงว่าข้าจะยอมพลาดโอกาสลิ้มรสปลาหุ่นพูดได้หายากแบบนี้ ข้าไม่ได้จับปลาหุ่นได้ทุกวันสักหน่อย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเองแล้วกัน ข้าจะทอดแกในกระทะพร้อมกับปลาอื่นๆทั้งหมดนั่นแหละ แล้วแกจะชอบใจ มีเพื่อนลงกระทะทอดไปด้วยกันมันอุ่นใจดีนะจะบอกให้ ได้ยินดังนั้นปีน็อกกิโอผู้สิ้นหวังก็แผดเสียงร้องไห้จ้า และร้องขอความเมตตาพลางสะอึกสะอื้น <laughs> ถ้าผมไปโรงเรียนอะไรอะไรคงจะดีกว่านี้ไม่รู้กี่เท่า ผมต้องชดใช้มากมายเท่าไหร่เนี่ยที่หลงเชื่อเพื่อนพรรค์นั้น โธ่โธ่ เนื่องจากเขาดิ้นพลาดพลาดเหมือนปลาไหลและพยายามทุกวิถีทางให้หลุดพ้นเงื้อมือของชาวประมงตัวเขียว ชาวประมงจึงคว้ากกต้นยาวมามัดมือมัดเท้าเขาไว้เหมือนไส้กรอกแล้วโยนลงไปรวมกับปลาอื่นๆจากนั้นชาวประมงก็หยิบอ่างไม้ที่ใส่แป้งขึ้นมาแล้วเริ่มนำปลามาคลุกแป้งจนครบทุกตัว ทันทีที่คลุกแป้งเสร็จก็โยนลงทอดในกระทะ ปลาตัวแรกๆที่ลงไปเต้นราวๆอยู่ในน้ำมันเดือดพล่านก็คือปลาคอดผู้น่าสงสาร ตามด้วยปูปลาซาดีนปลาลิ้นหมา และปลากระตัก สุดท้ายก็มาถึงตาปินอคกิโอ ปินอคกิโอก็เนื้อตัวสั่นด้วยความกลัว จนไม่มีซุ้มเสียงที่จะร้องขอความเมตตา เด็กชายผู้น่าสงสารได้แต่ส่งสายตาอ้อนวอน ทว่าชาวประมงตัวเขียวไม่แม้แต่จะมองเขา ยังคงจับเขาคลุกแป้งอยู่ 5-6 ครั้งกระทั่งเลอะไปทั้งตัว จนดูเหมือนหุ่นปูนปลาสเตอร์ จากนั้นก็จับหัวเขา แล้ว ขณะที่ชาวประมงกำลังจะโยนปินอคคิโอลงทอดในกระทะนั้น หมาตัวใหญ่ก็วิ่งเข้ามาในถ้ำ มันตามกลิ่นปลาทอดหอมฟุ้งน่าอร่อยมาก ออกไป ชาวประมงไล่ทั้งที่ยังจับหุ่นไม้ซึ่งคลุกแป้งเลอะไปทั้งตัวไว้คามือ แต่หมาผู้น่าสงสารหิวโซมาก มันหอนและกระดิกหางราวกับจะบอกว่าให้ผมกินปลาสักคำเถอะและผมจะไป บอกให้ออกไปไง ชาวประมงย้ำเตรียมพร้อมจะเตะมันทุกเมื่อ แต่เจ้าหมาหิวจนไม่สนว่าจะโดนเตะหรือเปล่า มันคำรามใส่ชาวประมงพลางแยกเขี้ยวยิงฟันคมกริบเข้าใส่ ตอนนั้นเองก็มีเสียงเล็กๆเบาหวิวแว่วมาให้ได้ยินในถ้ำนั้น ช่วยฉันด้วยอาลีโดโล ถ้านายไม่ช่วยฉัน ฉันโดนทอดแน่ เจ้าหมาจำเสียงปินอคกิโอได้ทันที มันแปลกใจที่เสียงนั้นแว่วมาจากมัดอะไรสักอย่างที่คลุกแป้งจนทั่วในมือชาวประมง พอได้ยินดังนั้นอาลิโดโลก็กระโดดแย่งมัดนั้นมาเข้าไปอย่างระมัดระวัง แล้ววิ่งหนีออกจากถ้ำไปอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าแลบ ชาวประมงโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงไม่เห็นปลาที่อยากจะกินนักหนาถูกแย่งไปต่อหน้าต่อตา จึงวิ่งไล่ตามหมาตัวนั้นไป แต่วิ่งได้เพียงไม่กี่ก้าวก็ไอโคลกโคลกและดูท่าจะวิ่งไล่ตามไม่ทัน จึงจำใจกลับเข้าถ้ำเมื่ออาลีโดโลวิ่งมาถึงถนนที่ทอดเข้าสู่หมู่บ้าน มันก็หยุดแล้วค่อยๆวางปินอคคิโอลงบนพื้น เฮ้ยฉันจะขอบคุณนายยังไงดีนะ หุ่นไม้เอ่ย ไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันหรอก เจ้าหมาตอบ นายเคยช่วยฉันไว้ และการทำดีอย่างนั้นก็ควรได้รับสิ่งตอบแทน นายก็รู้บนโลกนี้เราต่างต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งนั้นแหละ แล้วนายเข้าไปในถ้ำได้ยังไงนะ ฉันนอนหิวปังตายอยู่บนหาดทราย แล้วก็ได้กลิ่นปลาทอดโชยมาตามลม พอได้กลิ่นอย่างนั้น ฉันอยากกินก็เลยตามกลิ่นไป ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดล่ะก็ เอ้ย อย่าพูดเลย ปินอคกิโอคลางออกมายังตัวสั่นไม่หาย คิดแล้วก็หวาดเสียว ถ้านายมาช้ากว่านี้อีกนิด ฉันคงถูกทอดจนสุกไปแล้วแน่เลย คิดแล้วก็กลัวจนตัวสั่นแล้วเนี่ย อาลีโดโลหัวเราะ แล้วก็ยื่นอุ้งตีนขวาออกมา หุ่นน้อยจับมือหมาอย่างซาบซึ้ง เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ จากนั้นทั้งสองก็แยกไปคนละทาง เจ้าหมากลับบ้าน แต่ปินอคกิโอเมื่อเหลือตัวคนเดียวก็เดินไปยังบ้านหลังน้อยใกล้ๆที่มีชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าประตู แล้วถามว่า ลุงครับ ช่วยบอกผมหน่อยเถอะครับ ว่าพอจะรู้ข่าวเด็กชายน่าสงสาร ชื่อยูจีนที่บาดเจ็บตรงหัวบ้างไหม อ๋อ คนหาปลาพาเขามาที่บ้านนี้แหละ แต่ตอนนี้ ฮะ ตอนนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ เขากลับบ้านไปแล้วล่ะ ฮะ จริงเหรอครับ จริงใช่ไหม หุ่นน้อยร้องถาม พลางกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ งั้นก็แสดงว่าเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรใช่ไหม งั้นก็แสดงว่าเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรสาหัสมากใช่ไหมครับ ก็หนักอยู่นะ ออกจะสาหัสเลยล่ะ เพราะมีคนขว้างหนังสือเล่มใหญ่เถอะทะมาใส่หัวเขา ใครขว้างเหรอครับ เพื่อนนักเรียนคนหนึ่งนะ เพื่อนนักเรียนคนหนึ่งนะ ชื่อปีน็อกกิโอหรืออะไรนี่แหละ ใครเหรอครับปีน็อกกิโอเนี่ย หุ่นไม้แกล้งถามเหมือนไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ว่ากันว่าเป็นเด็กเกเรนะ เล่ร่อน แล้วก็ไม่เอาไหนด้วย ใส่ร้ายป้ายสีกันชัดๆฮะ เธอรู้จักปีน็อกกิโอเหรอ อ๋อ เคยเห็นหน้านะครับ หุ่นไม้ตอบ แล้วเธอคิดว่าเขาเป็นคนยังไงล่ะ ชายชราถาม ผมว่าเขาเป็นเด็กดีมากเลยล่ะครับ ไหนจะขยันเรียน ไหนจะเชื่อฟัง แถมยังรักพ่อและครอบครัวอีกต่างหาก ขณะพูดปดทั้งหมดนี้ หุ่นไม้ก็แอบแตะจมูกตัวเองดู พอเห็นว่าจมูกงอกยาวออกมาอีกหลายนิ้ว ก็ตกใจกลัว และร้องว่า อ๋อ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่เลย อย่าเชื่อที่ผมพูดนะ ผมรู้จักปีน็อกกิโอดี และยืนยันได้เลยว่าเขาเป็นเด็กขี้เกียจ สันหลังยาว แล้วก็หัวดื้อ แทนที่จะไปโรงเรียน กลับมั่วสุมอยู่กับเพื่อนอันธพาล ทันทีที่พูดจบ จมูกก็ค่อยๆหดสั้นเท่าเดิม ทำไมเธอตัวขาวอย่างนี้ล่ะ จู่ๆชายชราก็ถามขึ้น อ๋อ คือว่า ผมไม่ทันมอง เลยไปเบียดผนังที่เพิ่งฉาบปูนขาวมานะครับ หุ่นไม้ตอบ เพราะอายที่จะสารภาพว่าถูกจับคลุกแป้งทอด แล้วเสื้อแจ็คเก็ตกับกางเกง แล้วก็หมวกเธอไปไหนเสียล่ะ อ๋อ ผมเจอโจรนะครับ พวกมันปล้นเสื้อผ้าผมไป ลุงพอจะมีเสื้อผ้าเก่าๆให้ผมบ้างไหมครับ ผมจะได้ใส่กลับบ้าน <laughs> เจ้าหนูเอ้ย ลุงไม่มีอะไรเลย นอกจากกระสอบถั่วใบเล็กๆ ถ้าอยากได้ก็เอาไปเถอะ ลุงยกให้ ปีน็อกคิโอรีบคว้ากระสอบใบเล็กๆมาแล้วใช้กรรไกรตัดก้นให้เป็นรูรูหนึ่ง แล้วตัดด้านข้างอีกฝั่งละรูไว้สอดแขนจากนั้นก็สวมเหมือนเสื้อเชิ้ต แล้วออกเดินทางกลับบ้านในชุดหยาบๆพอแก้ขัดนั้น แต่ขณะเดินไปตามทางเขาก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากๆพอเดินหน้าไปได้ก้าวเดียวก็ถอยหลังกลับมาอีก พลางบอกตัวเองว่า ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนดีเนี่ย ท่านเทพธิดาจะยกโทษเป็นครั้งที่สองให้ฉันหรือเปล่านะ ต้องไม่ยกโทษให้แน่ๆเลย ก็สมควรแล้วล่ะ เพราะฉันเป็นเด็กเกเร ไม่เชื่อฟัง หนีโรงเรียน ชอบสัญญาว่าจะทำตัวให้ดีแต่ก็ไม่เคยรักษาคำพูดได้เลย โธ่เอ้ย ไม่น่าเลยเรา กว่าจะถึงหมู่บ้านก็เป็นเวลากลางคืนและฟ้ามืดมากแล้ว คืนนั้นพายุพัดโหมกระหน่ำและฝนตกหนัก เขาจึงตรงดิ่งไปยังบ้านของเทพธิดา ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเคาะประตู และรอจนกว่าจะได้รับอนุญาตให้เข้าไป ทว่าพอมาถึงหน้าประตูเขากลับไม่กล้าเคาะ แล้ววิ่งกลับไปยืนอยู่ห่างๆ จากนั้นก็มาหยุดอยู่หน้าประตูเป็นครั้งที่สอง แต่ก็ยังตัดสินใจเด็ดขาดไม่ได้ ครั้งที่สามก็ยังลังเลเหมือนเดิม กระทั่งครั้งที่สี่เขาจึงตัดสินใจคว้าห่วงเหล็กไว้ มือไม้สั่น แล้วก็ปล่อยให้ห่วงกระทบประตูเบาๆ เขารอแล้วรอเล่า ในที่สุดหลังจากรออยู่ครึ่งชั่วโมง บ้านหลังนี้มี4ชั้น หน้าต่างชั้นบนสุดก็เปิดออก หอยทากตัวใหญ่เบ้อเริ่มซึ่งทูลเทียนไขเล่มเล็กๆไว้เหนือหัวเยี่ยมหน้ามาถาม ใครนะ มาดึกดื่นป่านนี้ เทพธิดาอยู่ไหมครับ หุ่นไม้ถาม เทพธิดาหลับแล้ว ห้ามรบกวน ว่าแต่นายเป็นใครล่ะ ผมเอง ผมเหรอ ผมน่ะ ใคร ปีน็อกกิโอครับ ใคร กัน ปีน็อกกิโอ หุ่นไม้ที่อยู่กับเทพธิดาไงครับ อ๋อ นึกออกแล้ว หอยทากตอบ รอเดี๋ยวนะ ฉันจะลงไปเปิดประตูให้เดี๋ยวนี้แหละ รีบหน่อยนะครับสงสารผมเถอะ ข้างนอกนี้หนาวจะตายอยู่แล้ว เด็กน้อย ฉันเป็นหอยทากนะ หอยทากไม่เคยรีบหรอก1 ชั่วโมงผ่านไป จน2 ชั่วโมงก็แล้ว ประตูก็ยังไม่เปิด ปินอคกิโอเนื้อตัวเปียกปอน ทั้งหนาวและหวาดกลัวจนสั่นสะท้าน เขารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีแล้วเคาะประตูอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังขึ้นกว่าเก่าเล็กน้อย สิ้นเสียงเคาะหน้าต่างชั้น3ก็เปิดออก และหอยทากตัวเดิมก็เยี่ยมหน้าออกมา คุณหอยทากครับ ปินอคกิโอร้องตะโกนจากถนน ผมรอมา2 ชั่วโมงแล้ว2 ชั่วโมงกลางอากาศหนาวแบบนี้ ดูเหมือนนานกว่า2 ปีซะอีกครับ รีบหน่อยเถอะครับขอร้องล่ะ หนูน้อยเอ้ย หอยทากผู้สุขุมและเฉื่อยชาตอบ นี่หนู ฉันเป็นหอยทากนะ หอยทากไม่เคยรีบหรอก จากนั้นหน้าต่างชั้น3ก็ปิดลง หลังจากนั้นไม่นานนาฬิกาก็ตีบอกเวลาเที่ยงคืน แล้วก็ตี 1 ตี 2แต่ประตูก็ยังปิดอยู่ ในที่สุดปินอคกิโอก็หมดความอดทน ด้วยความโกรธเกรี้ยวเขาคว้าเหล็กเคาะประตูหมับหมายจะกระแทกให้บ้านสั่นไปทั้งหลัง แต่ทันใดนั้นห่วงเหล็กกลับกลายเป็นปลาไหล เลื้อยหลุดมือหายลับไปในสายน้ำที่ไหลไปตามถนน โอ้โห ปินอคกิโอตะโกน เขาโกรธจนหน้ามืดตามัว ในเมื่อเหล็กเคาะประตูหนีไปถีบประตูก็ได้ เขาก้าวถอยหลังแล้วกระโดดถีบประตูโคมใหญ่ ถีบแรงเสียจนเท้าทะลุเข้าไปในบานประตูไม้ เขาพยายามชักเท้ากลับแต่ก็ไม่สำเร็จ เท้าฝังแน่นอยู่ในบานประตูราวกับตะปูที่ใช้ค้อนตอกเชียวละ สภาพของปินอคกิโอตอนนี้ก็คือยืนกระต่ายขาเดียวโดยขาอีกข้างเสียบค้างอยู่คาประตู โดยเขาต้องยืนอยู่ในท่านี้จนกระทั่งรุ่งสาง ในที่สุดประตูก็เปิดออกตอนเช้าตอนไก่ขัน หอยทากผู้ใจดีใช้เวลา9 ชั่วโมงลงมาจากชั้น4มาที่ประตูซึ่งต้องรีบร้อนแทบตายกว่าจะลงมาถึงได้ อ้าว แล้วทำไม ขาถึงได้เข้าไปเกี่ยวประตูอย่างนั้นล่ะ หอยทากถามพลางอมยิ้ม อุบัติเหตุนะ คุณช่วยผมได้ไหมคุณหอยทากใจดี ปล่อยผมจากตรงนี้ที เด็กเอ๋ย นี่มันงานของช่างไม้ และฉันก็ไม่เคยเป็นช่างไม้ซะด้วยสิ งั้นก็ขอให้เทพธิดามาช่วยผมที เทพธิดาหลับอยู่ และห้ามรบกวนเด็ดขาด แต่วันนี้ทั้งวันผมจะทำอะไรได้ล่ะครับ ถ้าต้องติดแงกอยู่กับประตูแบบนี้ นับมดที่เดินผ่านมาเพลินๆไปก่อนก็แล้วกัน อย่างน้อยก็หาอะไรให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ ผมหิวจะแย่อยู่แล้ว ได้ทันทีเลย หอยทากตอบ ทันทีของพี่หอยทาก ก็ใช้เวลาอีก3 ชั่วโมงครึ่ง ปินอคกิโอจึงเห็นหอยทากเดินทูลถาดเงินใส่ขนมปัง ไก่ย่างและแอปเปิลสุก4 ผลกลับมา เทพธิดาให้เอาอาหารเช้ามาให้ หอยทากเอ่ย พอเห็นของดีๆทั้งหมดนี้ หุ่นไม้ก็โล่งใจ แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง เมื่อพบว่าขนมปังนั้นเป็นปูนปลาสเตอร์ ไก่ก็ทำมาจากกระดาษแข็ง และแอปเปิล4 ผลนั้น ก็คือหินไว้ใช้ระบายสีนั่นเอง เขาอยากจะร้องไห้ แต่ก็ไม่มีแรง และรู้สึกสิ้นหวังในที่สุด สุดท้าย ด้วยความหิวและเหนื่อยอ่อน เขาจึงหมดสติไป เมื่อฟื้นอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองอยู่บนโซฟา มีเทพธิดานั่งอยู่ข้างๆ แม่จะให้อภัยเจ้าอีกครั้ง เทพธิดาเอ่ยขึ้น แต่จะไม่มีครั้งต่อไป ถ้าเจ้าทำตัวไม่ดีอีก ปินอคกิโอสัญญาและสาบานว่าจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดี เขารักษาคำพูดได้ตลอดปีนั้น เขาสอบได้ที่หนึ่ง และกลายเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในโรงเรียน แถมยังประพฤติตัวได้น่าพึงพอใจและน่าชื่นชม จนเทพธิดาปลาบปลื้มยิ่งนัก แล้ววันหนึ่งเทพธิดาก็บอกกับเขาว่า พรุ่งนี้ ความปรารถนาของเจ้า จะเป็นจริงนะ ฮะ แม่หมายความว่า พรุ่งนี้เจ้าจะไม่ต้องเป็นหุ่นไม้อีกต่อไปแล้ว ได้กลายเป็นมนุษย์จริงๆเสียที ปินอคคิโอดีใจเป็นที่สุด ดวงตาของเขาวาวโรจน์ด้วยความตื่นเต้น เพื่อนร่วมชั้นของเขาทุกคนได้รับเชิญมากินมื้อเช้าที่จะจัดขึ้นอย่างอลังการเพื่อฉลองวาระสำคัญนี้ที่บ้านเทพธิดาในวันรุ่งขึ้น เทพธิดาตระเตรียมกาแฟกับนมไว้200ถ้วย และขนมปังก้อนทาเนยทั้งสองด้านอีก400ชิ้น วันนั้นดูน่าจะเป็นวันแสนสุขและรื่นเริงที่สุดวันหนึ่ง แต่โชคร้ายเหลือเกินที่ชีวิตของหุ่นไม้มักมีแต่คำว่าแต่คอยทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เสมอ